สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่สี่นะคะ ซึ่งรายการของเรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ธรรมาภิบาลและสันติวิธีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และการสร้างการเมืองภาคพลเมืองค่ะ รายการ The Key ของเรายังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะคะ ของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมคะทุกวันนี้ข่าวเรื่องการข่มขืนกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันนะคะ ข่าวหนึ่งที่สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมไทยเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นข่าวเรื่องของเด็กอายุ สิบสอง ปีเด็กผู้หญิงค่ะ แต่ถูกคนในครอบครัว เจ็ด คนเรียกว่าตั้งแต่รุ่นปู่ยันรุ่นเด็กเลยนะคะข่มขืนกระทำชำเรา คนเหล่านี้เป็นคนใกล้ชิดคนในครอบครัวทั้งนั้นนี่ยิ่งตอกย้ำสภาพปัญหาของสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีมาอย่างยาวนานนะคะ และที่น่าสนใจคือข้อมูลจากมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลค่ะ ระบุว่าคนที่ถูกข่มขืนเกินครึ่งหนึ่งเป็นเด็กและเยาวชน ที่มีอายุ ห้าถึงยี่สิบ ปี อายุน้อยที่สุดนี้เพียงแค่ ห้า ขวบเท่านั้นนะคะ และส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของบุคคลใกล้ชิดและคนในครอบครัว สิ่งเหล่านี้ค่ะสร้างตราบาปขึ้นในร่างกายและจิตใจของคนเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามสำคัญก็คือแล้วกฎหมายที่มีอยู่ทุกวันนี้ เพียงพอในการเอาผิดหรือไม่ ช่องว่าง ช่องโหว่การบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า แล้วเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้อย่างยั่งยืนได้อย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับ The Key Man ของเราในวันนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่าเด็กตามความหมายของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นจะหมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงบุคคลที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส แต่คำถามเกิดขึ้นก็คือว่าพอมีเหตุการณ์หรือเราได้ยินข่าวเด็กถูกคุกคามทางเพศหรือล่วงละเมิดทางเพศแล้ว กฎหมายพรบคุ้มครองเด็กมีผลในเชิงปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนอย่างไร กฎหมายฉบับนี้มีช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนหรือไม่ ทำไมถึงไม่สามารถปกป้องคุ้มครองเด็กๆเหล่านี้ได้จริง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กับผู้ที่เรียกว่าเป็น The Key Man ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มายาวนานหลายสิบปีค่ะ พูดคุยกับคุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุเพ็ญศรีคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของเด็กที่ถูกล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในปัจจุบันมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ตัวเลขที่ต้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้เห็นตัวเลขที่เป็นจริงทั้งหมด
อืม
จะเห็นตัวเลขที่เป็นการรายงานในสื่อสารมวลชน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นมากนัก
ค่ะ
หรือในส่วนของการกระทำทารุณกรรมต่อเด็กแล้วก็เป็นความแรงในครอบครัวด้วย หรือไปที่ โอ เอส ซี ซี ของโรงพยาบาล
อืม
ตัวเลขเราอาจจะเห็นตัวเลขที่เป็นเพียงหลักหมื่น
ค่ะ
นะคะแต่ว่า เข้าใจว่าตัวเลขที่เป็นจริงเนี่ยตอนนี้นะคะกระจัดกระจายอยู่หลายที่เลยนะคะ
ค่ะ คือที่ที่น่าตกใจคือ ตัวเองอ่านข่าวอยู่เนี่ยอ่านข่าวแบบนี้เนี่ยไม่เว้นแต่ละวันนะคะ คือถี่มาก
ค่ะ
มีทั้งที่เป็นพ่อแท้ๆ มีทั้งที่เป็นพ่อเลี้ยง
ค่ะ
มีทั้งเป็นคนใกล้ชิดบุคคลในครอบครัวที่สะเทือนใจมากก็คือเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เด็กอายุ สิบสอง ผู้หญิงถูกคนในครอบครัวถึง
ค่ะ
เจ็ด คนตั้งแต่แก่ยันเด็กอะ
ค่ะ
ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ นี่ยังไม่รวมครูคนใกล้ชิดอีก ทำไมถึงเกิดกับบุคคลใกล้ชิดคนในครอบครัวมันเยอะมากคะคุณสุเพ็ญศรี
อันนี้ต้องอันนี้ต้องขอพูดในในมุมประสบการณ์ที่มีโอกาสได้ทำงานแล้วได้พูดคุยกับ
อืม
ลูกสาวที่ถูกพ่อตัวเองข่มขืน
ค่ะ
ลูกสาวที่ถูกพ่อเลี้ยงข่มขืน
อืม
ลูกสาวที่ถูกปู่
อืม
ตัวเองข่มขืน และลูกสาวที่ถูกบุคคลในครอบครัว
ค่ะ
ที่เป็นพี่เป็นอาเป็นน้าเป็นเป็นเครือญาติ
อืม
นะคะ เราก็พบว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะความจริงเขาอยากจะพูดอยากจะบอกแต่เริ่มแรกที่เขาถูกกระทำเนี่ยความไม่รู้เนี่ยจะเป็นจะเป็นส่วนนำในการที่ คนที่มากระทำก็จะบอกว่านี่เป็นการแสดงความรัก
อืม
พ่อไหนๆนะคะจำได้เลยไปคุยกับลูกที่ถูกพ่อข่มขืนเนี่ย
ค่ะ
ก็ถูกกระทำตั้งแต่เด็ก เด็กก็จะบอกว่าพ่อบอกว่าอันนี้เป็นการแสดงความรักพ่อคนอื่นๆก็ทำ
อืม บอกอย่างนี้
นะคะ แล้วพ่อก็จะบอกว่า หนูอย่าไปบอกใครนะ
อ่า
ถ้าไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็น ทำให้บาปกรรมทำให้เจอความไม่ดี
ค่ะ
นะคะก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของการใช้ทั้งเล่ห์กลใช้ทั้งเพทุบายนะคะ
โอ้โห สะเทือนใจ อืม อืม คือหลายเคสสะเทือนใจอย่างน้องที่โดนคนในครอบครัวเจ็ดคนข่มขืนเนี่ยปรากฏพี่สาวไปแจ้งแถมถูกคนในครอบครัวเนี่ยประณาม
ค่ะ
ประณามอีกว่ามาทำแบบนี้กับคนในครอบครัวได้ยังไง
ค่ะ
คือคำถามก็คือว่าแล้วอย่างเงี้ยเด็กๆจะมีทางออกยังไง นี่แค่ นี่แค่ที่เป็นข่าวหมื่นกว่ารายที่เราไม่รู้อีกตั้งมากน้อยแค่ไหนยังไง
ค่ะ คือคือวิธีการนะคะ ก่อนที่จะแจ้งความ เราทำต้องทำความเข้าใจกับคนที่ดูแล
ค่ะ
น้องผู้หญิง แล้วเราจะบอกเขาว่าการทำแบบนี้คือการทำบุญ
อืม
เพราะถ้าปล่อยเขาไปเนี่ยเขาก็ไปทำบาปเพิ่ม นอกจากทำบาปแล้วผิดกฎหมายด้วย
อืม ค่ะ
นะคะ การที่พ่อมาข่มขืนลูก การที่พี่ชายมาข่มขืนจนน้องต้องตั้งท้องนะคะ
อืม
แล้วการนับญาตินับ สายเชื้อเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะเรียกศัพท์กันยังไงดีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ที่ถ้าเป็นกรณีเด็กนะคะจากประสบการณ์เนี่ยก็คือว่าเมื่อรับแจ้งปุ๊บ สิ่งแรกนะคะ บางทีเนี่ยเด็กไปแจ้งความละคนที่ดูแลไปแจ้งความละเราก็หาวิธีที่จะเข้าไปพูดคุย
ค่ะ อืม
หรือว่าประสานหน่วยงานที่อยู่ในพื้นที่อาจจะเป็นสนหรือสภที่รับเรื่อง หรือบ้านพักเด็กและครอบครัว หรือพมจ.จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของกลไกที่เป็นกลไกคุ้มครองพยานตามกฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรู้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องผู้เสียหายนะคะเขารู้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครอง นะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายมีการดูแลความปลอดภัย ตรงนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการ หรือเขาได้รับการ เรียนหนังสือต่อนะคะเข้าใจว่าสิ่งที่ยังเป็นข้ออุปสรรคที่ทำให้คนนะคะมีการตำหนิหรือมีการต่อว่ากันในครอบครัวเนี่ยอันนี้เป็นเป็นความจริงที่มีอยู่
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็จะต้องทำยังไงให้คนคนนั้นเนี่ยมีความเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยนะคะก็คือความเจ็บปวดมันมีทั้งหมดแหละแล้วก็เป็นการทำให้คนผิดเนี่ยทำผิดซ้ำๆนะคะกฎหมายกฎหมายเนี่ยไม่ให้ยอมความเป็นเหตุเพิ่มโทษที่ซ้ำไป
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่รู้
ทำอะไรไม่ได้
ตำรวจไม่รู้และที่ต้องขอความร่วมมืออย่างมากก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อรับแจ้งหรือโรงพยาบาลที่รับตรวจร่างกายนะคะควรจะมีการประสานส่งต่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนะคะท่านถ้าอยู่ในต่างจังหวัดผู้ว่าการทุกจังหวัดเนี่ยท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมการคุ้มครองเด็กอยู่แล้วตามกฎหมาย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ คือที่น่าสนใจเราพูดถึงกฎหมายมีข้อขั้นตอนการปฏิบัติเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าจริงๆ อย่างพรบคุ้มครองเด็กฉบับที่เราใช้อยู่มันมาตั้งแต่ปี สี่หก นะทุกวันนี้
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีผ่านไป แต่ทำไมเราเห็นกรณีการล่วงละเมิด เอ่อ ล่วงละเมิดทางเพศเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น คำถามคือกฎหมายไปไหน กฎหมายมีช่องว่างช่องโหว่อะไรหรือเปล่ากับการจัดการปัญหานี้คะ
คือต้องแยกอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนของการการกระทำที่เป็นการทารุณกรรมต่อเด็กเป็นเรื่องของบุคคลในครอบครัวกระทำใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
หรือเป็นการใช้อำนาจในการที่กระทำไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมของบุคคลในครอบครัวกระทำต่อเด็ก และส่วนที่เป็นการละเมิดทางเพศที่ปรากฏเป็นข่าวเราก็พบว่ามีทั้งบุคคลในครอบครัวกับบุคคลอื่นๆทั่วไปใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องของความผิดทางอาญาโดยหลักอะค่ะเมื่อพนักงานสอบสวนรับแจ้งความเขาก็จะส่งตัวตรวจร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นัดสอบปากคำตามปวิอาญาซึ่งจะต้องมีพนักงานอัยการหรือนักสังคมสงเคราะห์ซึ่งตรงนี้ค่ะขั้นตอนตรงนี้ ถ้าหากว่า คือในกฎหมายไม่ได้เขียนไว้นะคะกฎหมายเขียนไว้แต่เพียงว่าให้มานั่งร่วมสอบปากคำ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่านักจิตวิทยาหรือนักสังคมหรือแม้แต่ท่านอัยการเห็นว่าเด็กรายนี้จำเป็นจะต้องได้รับการสงเคราะห์หรือได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ
ค่ะ
ก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่เฉพาะทางตรงนี้ค่ะในในกฎหมายไม่เขียนแต่ว่าในส่วนที่เป็นพนักงานเจ้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาก็เขียนอำนาจหน้าที่ไว้ แต่เมื่อไม่มีการแจ้งหรือเมื่อมีการแจ้งแล้วเนี่ยไม่มีการดำเนินการนะคะไม่มีการดำเนินการว่าเป็นเจ้าของเรื่องโดยตรงจะต้องมีการช่วยเหลือดูแลอย่างไรหรือว่าจังหวัดนั้นๆส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะคะ เมื่อเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยการดูแลช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะสั่งตรงไปจากกรุงเทพ
ค่ะ
ก็มีการยกขบวนไปที่
ค่ะ
บ้านของเด็ก
อืม
นะคะอันนี้ก็เห็นหลากหลายด้วยกันวิธีการที่น่าจะดีที่สุดนะคะ ควรจะมีการ คนที่จะต้องเข้ามาดูแลจัดการรายกรณีหรือ ซี เอ็ม ที่จะต้องมาดูว่าเรื่องนี้เด็กคนนี้นะคะต้องก่อนที่จะดูแลเยียวยาเนี่ยนะคะหรือดำเนินคดีอาจจะต้องส่งประเมินสภาพจิตใจก่อนไหมดูแลทางสุขภาพก่อนไหมหรือว่า
ค่ะ
ต้องพักก่อนที่จะอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีอันนี้ต้องมีการทำงานร่วมกันนะคะนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ กระบวนการในการทำงานนะคะว่า เจ้าหน้าที่อาจจะต้องมีมีทักษะในการที่จะประเมินสภาพแล้วที่สำคัญถ้าจะต้องมีการดำเนินคดีด้วยเนี่ยนะคะกระบวนการที่สำคัญก็คือว่าการที่จะ
อืม
empowerment หรือเสริมพลังให้เขา
ค่ะ
ในการเข้าใจกระบวนการและวิธีการที่จะสืบพยานในศาลจะต้องทำยังไงซึ่งซึ่งตรงนี้ค่ะสิ่งที่พวกเราที่ในในหมู่องค์กรพัฒนาเอกชนเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราดูข่าวแล้วหรือเราเห็นแล้วมี
ค่ะ
กรณีนี้สมควร
ค่ะ
คือในกำลังพลที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือเฉพาะทางเขาได้อย่างไร
อือฮึ
แต่การทำงานโดยองค์กรเอกชนอย่างเดียวก็ไม่พอองค์กรภาครัฐอย่างเดียวก็ไม่พอต้องช่วยกันเรียกและที่สำคัญต้องเข้าใจอะค่ะ
อืม อือฮึ
เด็กก็คือเด็ก
ค่ะ
เด็กเนี่ยทำผิดพลาดได้ผู้ใหญ่ยังทำผิดพลาดได้
ถูกค่ะ
แต่เมื่อการความผิดนั้นเนี่ยเราจะนำไปสู่ความเข้าใจแล้วก็ให้โอกาสมีการปรับมีการแก้ไขยังไงต้องต้องดูเรื่องของการคำนึงถึงผู้เสียหายเป็นหลัก
ค่ะ
นะคะ
คำถามดิฉันคือเราเห็นแต่ข่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แต่ไม่รู้เลยว่าชีวิตหลังจากนั้นของเด็กๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ไหมส่วนใหญ่
ก็
สามารถไหมคะ
ขึ้นมันมันเป็นเรื่องที่ว่าเมื่อเกิดเหตุปุ๊บ การเสนอข่าวไปใหญ่โตนะคะสังคมวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะคะสังคมก็มีสองแบบสังคมซ้ำเติมเนี่ยเด็กก็จะยากลำบาก
ค่ะ
ถ้าสังคมให้โอกาสและกระบวนการทำงานในส่วนของเจ้าหน้าที่มีความเข้าใจ
ค่ะ
เข้ามาเสริมพลังนะคะ เพิ่มให้เขามีเขาเรียกอะไรทักษะในการป้องกันและทักษะในการที่จะลุกขึ้นมาตัดสินใจแก้ปัญหา
อือฮึ อือฮึ
นะคะมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องที่บุคคลภายนอกอย่างเดียวมันต้องทำกระบวนการสร้างความเข้าใจ
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้มีทักษะชีวิต ได้มีกระบวนการตัดสินใจแล้วที่สำคัญนะคะเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้ชีวิตหลังเหตุการณ์ได้ยังไง
อือฮึ
ส่วนหนึ่งนะคะที่มูลนิธิใช้ก็คือกระบวนการเสริมพลัง
ค่ะ
ให้กับผู้ที่เราก็จะเชื้อเชิญผู้ที่ผ่านเหตุการณ์และ
ค่ะ
ต่อสู้คดีสำเร็จแล้วเขามีการปรับเนื้อตัวร่างกายยังไงปรับจิตใจยังไง
อือฮึ
แล้วไปเรียนหนังสือยังไงหรือว่าจำเป็นจะต้องดำเนินคดีเนี่ยจะต้องมีความรู้แล้วต้องมีความเตรียมพร้อมยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญ คำถามสำคัญเลยสำหรับกฎหมายที่เรามีใช้อยู่ พรบคุ้มครองเด็กฉบับนี้ สามารถที่จะเอาผิดคนที่ทำผิดได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะว่าเราจะเห็นหลาย หลายกรณีที่ อ่ะ ลดโทษน้อยลง หรือไม่บางครั้งก็พ้นผิดไปเลยอะค่ะ
คือความจริงความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยน้อยมากนะคะไม่เยอะ
อืม นั่นเลยค่ะ
เคยเคยไปช่วยเด็กแล้วถูกถูกฟ้องเหมือนกันว่าเรื่องของของการเข้าไป
อืม
แทรกแซงหรือใช้อำนาจหน้าที่ไม่เหมาะสมนะคะแต่สิ่งสำคัญนะคะการกระทำกับเด็กเนี่ยมีการทำร้ายทุบตีไหม
อืม
มีการละเมิดทางเพศไหม
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าการลงโทษเนี่ยขึ้นอยู่กับผลของการกระทำแต่ละความผิด
อืม
นะคะ กระทำชำเราหลายๆครั้งหรือว่าทำร้ายหลายๆครั้งเราก็ต้องนับกระทงความผิดไปเรื่อยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีบุคคลในครอบครัวนะคะ เคยเจอเนี่ยบางทีฟ้องคดีกันไปเนี่ยนะคะตั้งแต่เกิดเหตุนะคะกว่าศาลจะลงโทษนะคะนับรวมแล้วเนี่ยหลายกระทงความผิดมากเลยศาลก็ลงโทษทุกกระทงความผิดแต่ว่าโทษสูงสุดอะค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่เกินห้าสิบปี
อืม
นะคะ
อืม มันก็เลยเป็นสาเหตุที่สมมุติว่าลงเต็มที่แล้ว อยู่ๆไปมันก็
คือคือการลงโทษไม่ได้ลงโทษตามกฎหมายคุ้มครองเด็กนะคะเป็นการลงโทษตามความผิดตามกฎหมายอาญา
อืม ค่ะ เอาล่ะ คุณผู้ชมคะ พอจะเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันมีข่าวมากขึ้นทุกวันนี้ แต่อย่างที่คุณสุเพ็ญศรีบอก โอ้โห เฉพาะที่มีข่าวเนี่ย ก็เป็นหมื่นแล้วนะคะ ดิฉันก็ว่าเยอะแล้ว แต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้น แล้วจริงๆกฎหมายที่มีออกมา มันยังมีขั้นตอนระเบียบปฏิบัติมากมาย ที่ต้องมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้ง แล้วก็มีกระบวนการต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย แล้วกฎหมายคุ้มครองเด็กเองก็เอาผิดได้น้อยมาก แต่มันมีความผิดอื่นๆทางอาญาที่ศาลจะลงได้อีก คำถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆเนี่ยมันควรจะมีการเพิ่มโทษเอาผิดกับคนที่กระทำแบบนี้เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างและลดปัญหานี้ลงหรือไม่ มีการพูดคุยกันเยอะว่าข่มขืนเท่ากับโทษประหาร ตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไร และควรต้องมีเรื่องนี้หรือเปล่า พักสักครู่ ช่วงหน้ามาอันล็อกประเด็นกันค่ะ และคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปอันล็อกประเด็นกันเช่นเคยเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนุกตอบคำถามกับเรานะคะและถ้าตอบถูกก็จะมีของรางวัลค่ะเป็นกระเป๋าผ้าสวยๆใบนี้จากสถาบันพระปกเกล้านะคะสำหรับคำถามในสัปดาห์นี้ค่ะถามว่าคำว่าเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นคืออะไรระหว่างข้อที่หนึ่งค่ะบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงบุคคลที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส และข้อที่สองบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงบุคคลที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะสามารถส่งเข้ามาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงอันล็อกประเด็นวันนี้เนี่ยเราเห็นปัญหาไปแล้วแล้วก็เห็นสภาพการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเรื่องของปัญหาการข่มขืนกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะแล้วช่องว่างช่องโหว่เรื่องนี้มันคืออะไรต้องเพิ่มโทษไหมข่มขืนต้องเท่ากับประหารชีวิตหรือเปล่าหรือจะอย่างไรดีพูดคุยกับคุณสุเพ็ญศรีกันต่อค่ะต้องถามว่าแล้วทุกวันนี้จริงๆเนี่ยกฎหมายมันเพียงพอไหมคะที่เรามีอยู่เนี่ย
คือ ตอนนี้เนี่ยนะคะกฎหมายเรื่องข่มขืนกระทำชำเราถ้าไม่ใช่สามีภรรยากันยอมความไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้
มันเป็นอาญาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเป็น คู่สมรสหรือสามีภรรยาที่เป็นเด็กนะคะถึงจะยอมความได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นๆที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนใช้อำนาจปกครอง นะคะอันนี้ก็เป็นเหตุเพิ่มโทษหรือว่าไปกระทำต่อคนพิการซึ่งไม่สามารถจะต่อสู้ขัดขืนได้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าข่าวที่เราเห็นครูทำเด็กครูทำเด็กเนี่ยอันนี้ต้องเพิ่มโทษ
ค่ะถ้าเป็นเป็นครูที่ใช้อำนาจปกครองหรือครูประจำชั้น
เพราะถือเป็นเจ้าพนักงาน อ๋อแล้วครูที่สอนวิชาอื่นล่ะคะ
ก็ต้องดูส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเป็นครูพิเศษครู
เออใช่
คือเคยเจอที่เป็นเป็นครูมามากระทำชำเราเด็กนะคะก็ก็เจอหลายจังหวัดด้วยกัน
ค่ะ อืม
นะคะก็มีทั้งทั้งในระหว่างดำเนินคดีก็ส่วนใหญ่
อืม
จำเลยพวกนี้บางทีชิงลาตายไปก่อน
อ๋อ
นะคะ
ค่ะอ๋อ
ศาลลงโทษปุ๊บเนี่ย ก็
เครียด
ไปซะก่อนก่อนที่จะได้ถูกลงโทษจริง
แสดงว่าจริงๆเนี่ยถึงแม้เราจะคุยกันเบรกที่แล้วว่าพรบคุ้มครองเด็กโทษมันน้อยมากแต่จริงๆถ้าเป็นทางอาญามันก็สามารถที่จะเอาผิดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ากฎหมายเนี่ยไม่สามารถที่จะคุ้มครองได้แต่เป็นปัญหาในเชิงไหนคะปฏิบัติเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติเอ่อคือคือต้องต้องบอกงี้ค่ะว่าคือตามกฎหมายเนี่ยอัตราโทษสูงสุดเมื่อไปกระทำชำเราเด็กหรือไปข่มขืนกระทำชำเราแล้วทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยถึงแก่ความตายอันนี้โทษของเขาคือประหารชีวิตอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม ค่ะ อ่าเพราะว่าทำให้ตายอ่า
คือในความเห็นเนี่ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องที่ที่คือโดยหลักเนี่ยนะคะการประหารชีวิตส่วนใหญ่ก็จะไปไม่ถึงอยู่แล้วค่ะ นะคะถ้ามีการเมื่อแจ้งความตำรวจรีบดำเนินคดีขออนุญาตใช้คำว่ารีบเร่งในการดำเนินคดีนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าคดีประเภทนี้ร่องรอยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่ในเนื้อตัวร่างกายไม่นานก็ต้องรีบตรวจร่างกายใช่ไหมคะรีบดำเนินคดี
ค่ะอืม อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วที่สำคัญถ้าหากว่า ผู้ที่เป็นผู้ ผู้ต้องหาหรือหรือผู้ถูกกล่าวหาที่มีสถานะสูง
ค่ะ อืม
หรือเป็นบุคคลในครอบครัวนะคะต้องรีบแจ้งให้พนักงานเจ้าที่ตามกฎหมายนะคะเจ้าที่บ้านพักเด็กหรือว่าเจ้าที่พมจหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะหน่วยงานบริการที่จะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ คือคำถามก็คือว่า อ่ะ โอเค ถึงแม้ว่าจะมีการข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศจนเด็กตาย ยังไงก็ต้องได้รับโทษทางอาญา คือโทษสูงสุดประหารชีวิตอยู่แล้ว แต่กรณีที่เด็กไม่เป็นอะไรรอดชีวิตมาได้เนี่ย
ค่ะ
แต่เด็กมันเขาก็เหมือนตายทั้งเป็นนะคะ แบบนี้มันควรจะเพิ่มโทษที่ข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตแล้วไหมคะ
คืออัตราโทษเนี่ยมันสูงอยู่แล้วค่ะ
อืม
โดยหลักแล้วเนี่ยนะคะยิ่งเราใช้ระบบตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยนะคะ
อืมอืม อืม
มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีหรือไม่นะคะ
อืม ค่ะ
ในส่วนของการกระทำเนี่ยคือไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยไปข่มขืนเด็กทั้งหมดหรือข่มขืนผู้หญิงทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะวิธีการเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าในการศึกษาเนี่ยเราก็พบว่าคนที่ไปกระทำเนี่ยก็มีหลายประเภททั้งไม่ควบคุม
อืม
อารมณ์ความต้องการทั้งดูปัจจัยกระตุ้นนะคะที่เป็นภาพวิดีโอหรือว่า
ค่ะ
แอลกอฮอล์นะคะหรือยาเสพติดตรงนี้
ค่ะ อืม
เราจะต้องมีการที่จะ ฝึกนะคะในส่วนมันจะมีสองแบบอะค่ะตัวผู้ผู้กระทำหรือผู้ที่ที่อาจจะถูกกระทำเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องมีการฝึกยังไงนะคะผู้ชายในส่วนผู้ชายเราต้องฝึกควบคุมอารมณ์ความต้องการทางเพศนะคะผู้หญิงเนี่ยเราก็ควรจะต้องฝึกหนีภัยทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีค่ะว่าการจะไปทำงานก็ดีหรือการจะไปอยู่ในสถาบันต้องฝึกเรื่องของการ
อืม
หนีภัยทางเพศที่อาจจะเกิดขึ้นกับความเป็นเพศหญิง
อืม ค่ะ
นะคะทำไมต้องสอนทำไมต้องฝึก
ค่ะ
เพราะว่าตัวเพศที่เกิดที่ถูกกระทำส่วนมากเป็นเพศหญิง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีฝึกให้เขาเท่าทันแล้วก็ฝึกการป้องกันตัว
อืม ดิฉันสนใจคุณสุพรรณศรีเมื่อกี้ที่พูดถึงการหนีภัยข่มขืน คือไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะเข้าถึงการฝึกศิลปะป้องกันตัวได้
ค่ะ
แล้วไอ้แบบนี้จะให้ความรู้ยังไง
ค่ะ
แล้วจริงๆมันมีอะไรที่ควรจะต้องรู้ไหมคะ
คือคือที่ที่เสนอแบบนี้ค่ะเป็นเพราะว่ามามีคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
เขาก็เกือบจะถูกข่มขืนในโรงพยาบาลนั่นแหละ
อืม
โรงพยาบาลนี่ก็เป็นจังหวัดใหญ่มากเลยคุณหมอไปฝึกเป็นแพทย์ intern
ค่ะ
แล้วก็มีหมอผู้ชายเป็นเป็นเป็นคนที่เหมือนกับมาดูมาเป็นผู้ผู้ดูแล
อืม ค่ะ
ก็พยายามที่จะข่มขืน
อืม
เนื่องจากคุณหมอเคยฝึกเรื่องการป้องกันตัว
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามจะต่อสู้ คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าเนี่ยเวลาจะเกิดเหตุให้พูดกับเขาดีๆ
ค่ะ
ไอเนี้ยค่ะไม่มีประโยชน์เลย
เออ มีหลายเคสที่พ้นออกมาเพราะทำเป็นยอมพูดกับเขาดีๆ แล้วสุดท้ายก็ใช้จังหวะหนี
คือส่วน คือคือโอกาสนั้นน่ะน้อยอะค่ะ
อืม
มันต้องคิดว่าเราจะต่อสู้ยังไงจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหน
ค่ะ อา
อันนี้ต้องฝึกค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของของที่ที่มันจะนำไปสู่การลดจำนวนนะคะ
ค่ะ
ต้องทำงานกับผู้ชายเพศชาย
อา
นะคะ
ค่ะ
เราต้องบอกเขาว่าเนี่ยเขาก็ต้องไปมีลูกมีพี่มีน้องที่เป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปทำงานกับตำรวจพนักงานสอบสวน
อืม
นะคะเพื่อให้เขาเกิดความเข้าใจ ที่สำคัญนะคะคดีเพศเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรจะเปิดโอกาสให้มีการยอมความตอนนี้คดียอมความไม่ได้แต่เราก็พบว่าหลายจังหวัดเนี่ยให้ยอมความกัน
ค่ะ อืม
หรือผู้กระทำนะคะในเรื่องคดีอนาจารที่เป็นคนสถานะสูงหัวหน้างานอดีตหัวหน้างานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม อือฮึ
นะคะที่ไปกระทำเสร็จแล้วก็พยายามที่จะขอให้คนอื่นๆมามาช่วยเหลือนะคะก็ต้องต้องขอความร่วมมือนะคะพนักงานสอบสวนทั้งหลายเมื่อท่านรับแจ้งความแล้วเนี่ยเข้าใจว่างานท่านเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านก็ส่งต่อหน่วยบริการที่เป็นองค์กรด้านสตรีหรือว่าองค์กรด้านในส่วนของพมนั่นก็ได้นะคะหรือว่าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยโอ้ยซีซีโรงพยาบาลก่อนเนี่ยค่ะไปให้เขาได้รับกระบวนการเยียวยาก่อนนะคะส่วนเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยระยะเวลาในการต่อสู้คดีมันก็มีอยู่นะคะที่สำคัญ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนที่สำคัญคือขบวนการที่แจ้งสิทธิแนะนำสิทธิ์ให้กับผู้เสียหายซึ่งตรงนี้มันขาดค่ะคือคือในความเห็นนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนการการนำเสนอนะคะแทนที่วันนี้ข่มขืนตรงนู้นตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ
อืม
เปลี่ยนนำเสนอว่าเนี่ยคดีสอบสวนเนี่ยแจ้งความวันนี้ตำรวจดำเนินคดีได้เร็วไปถึงศาลตัดสินลงโทษเปลี่ยนใหม่ค่ะ
อืม คนจะกลัว
แล้วก็ฉากข่มขืนในละครทั้งหลายเนี่ยก็เรื่องของของการข่มขืนเนี่ยเราก็ต้องต้องยกออกไป
ค่ะ
นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่ไปข่มขืนเขาเขาก็บอกว่าในหนังยังข่มขืนได้ไม่เห็นมีถูกลงโทษเลยแล้วเราจะมาลงโทษเขายังไงเขาก็ทำตามแบบในหนังนะเห็นมีในหนังเขาก็ทำตลอดเนี่ย
ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะ อย่างที่คุณสุเพ็ญศรีพูดไปนะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ เอาแน่นอนกฎหมายเรามีอยู่แล้ว มีทั้งอาญา แล้วก็มีทั้งในส่วนของพรบเด็กนะคะ ซึ่งแน่นอนกฎหมายครอบคลุมเพียงแต่ว่าการแจ้งสิทธิ์ขั้นตอนการใช้สิทธิ์ให้กับผู้หญิงได้รับทราบ การไปดำเนินคดี หรือว่าในเรื่องของการเอาผิดของกฎหมายให้ได้จริง เพื่อเป็นตัวอย่างเนี่ยทำให้คนที่ทำเนี่ยไม่เกิดความย่ามใจและจะได้มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายและการกระทำแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากกฎหมายอันนี้ อันนี้น่าสนใจจริงๆ ทั้งการให้ความรู้ผู้ชายและผู้หญิงอะ ผู้ชายเองก็ต้องรู้ว่าไม่ควรจะไปกระทำแบบนี้กับผู้หญิง และในขณะเดียวกันผู้หญิงก็ต้องฝึกในการหนีภัยข่มขืน เรื่องนี้น่าจะต้องให้ความรู้ทั้งสังคมตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการทำงานร่วมกันในขั้นตอนภาพรวมทั้งหมดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ The Key Man ของเราในวันนี้ค่ะ คุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราขอบพระคุณนะคะ และคุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สี่ นะคะ ซึ่งเราปรับเนื้อหาให้เข้มข้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราติดตามทั้งการเคลื่อนไหวทางการเมือง การขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย และการมีส่วนร่วมของการเมืองภาคพลเมือง และทั้งหมดนี้จะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว และเข้าใจได้ง่ายๆจริงๆค่ะ รายการ The Key ของเรายังคงเป็นความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนะคะ ของสถาบันพระปกเกล้า สถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมมีข้อติชมอะไรส่งเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook ของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการ The Key นะคะ ในวันนี้คุณสุเพ็ญศรีดิฉันชนิดนันท์และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ